สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
วิเคราะห์ก่อนเกม เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ช้างศึกปะทะเหงียน ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เดินทางมาสู่รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง โดยนัดแรกเป็นทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ สองศูนย์ โดยเกมนี้จะเป็นการแข่งขันในนัดที่สองในรอบรองชนะเลิศ ถ้าใครสามารถชนะได้ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิง โดยจะพบผู้ชนะระหว่างสิงคโปร์กับอินโดนีเซีย ซึ่งจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ โดยจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และบักกะบูทีวี สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ทีมชาติไทยนัดแรกในรอบรองชนะเลิศเอาชนะมาได้ สองศูนย์ ทำให้นัดที่สองเราได้เปรียบเรื่องสกอร์และคลายความกดดันไปได้มาก ถือว่าในเกมนัดแรกเราทำผลงานได้ดี ทั้งแนวรุกที่ทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะชนาธิปที่ทำคนเดียวสองตุ่มในนัดแรก และแนวรับที่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม โดยแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดให้ได้เห็น สภาพความพร้อมในเกมนี้ของกุนซือมาโนโพกิ้ง ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์ พร้อมลงสนามในนัดที่สองทั้งหมด นำโดยผู้รักษาประตู ชัดชัยบุตรพรหม ธีรทรบุญมาทัน มเนลทอมเบีย กฤษดากาแมน นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล สารัชอยู่เย็น ธนวัฒน์สินจิตถาวร และชนาธิปสงกสิน ส่วนกองหน้าจะเป็นสุภโชคสารชาติและธีรศิลป์แดงดา นำทัพในเกมนี้ ต่อมาทีมชาติเวียดนาม นัดแรกถือว่าโดนทีมชาติไทยยิงไปก่อนสองลูก ทำให้เกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ ถ้าหวังจะเข้ารอบต่อไป ถือว่าเกมแรกก็มีโอกาสเข้าทำมากมายแต่โชคไม่เข้าข้าง ยิงไปชนเสาและคาน แต่ก็มีข้อผิดพลาดให้เห็น เช่นลูกที่โดนลูกแรกก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลัง หรือการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ของผู้เล่น สภาพความพร้อมในเกมนี้ของป้าคังซอ สมุดสิทธิ์ใช้งานโดดุยมานกองหลังตัวเก่งที่ได้รับบาดเจ็บหัวไหล่ ตานดินตรวงและบุยเทียนดุงที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามทั้งหมด นำโดยผู้รักษาประตู ตรานเงียนมัน กองหลัง เหงียนตานสุน ฝั่งสวยมัน เกียวฮอกไง กองกลาง บูวานทัน เหงียนหวางดึก เหงียนกวงไห่ เหงียนฟงฮงดุย แนวรุก ฟานบันดึก เหงียนคองเฟืองและเหงียนแทลินนำทัพในเกมนี้ วิเคราะห์เกมนี้ทีมชาติไทยถือว่ามีความได้เปรียบเรื่องผลการแข่งขันหลังจากเอาชนะได้ในนัดแรก ทำให้เกมนัดนี้ทีมชาติไทยอาจจะได้ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ก็ห้ามประมาทคู่แข่งเป็นอันขาด เพราะอาจมีทีเด็ดจากเวียดนามก็ได้ เกมนี้ยังไงก็ต้องรัดกุมไว้ก่อน อาจจะตั้งรับและหาจังหวะสวนกลับ ทางฝั่งเวียดนามเกมนี้น่าจะมารุกเต็มระบบ เพื่อมีโอกาสเข้าถึงประตูมากขึ้น และเกมนี้เวียดนามก็ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดจากนัดแรกให้ได้ ในเกมแรกได้เห็นแล้วว่าข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็อาจทำให้เสียประตูได้ ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์นี้รู้กัน ผลที่คาดทีมชาติไทยชนะ มาโนโพกิ้งกุซือช้างศึก เปิดศึกสงครามจิตวิทยาใส่เวียดนาม บอกรู้ดีเวียดนามมาบุกแน่ พร้อมยืนยัน ช้างศึกก็มีแผนเผด็จศึกพวกเขาเอาไว้แล้วเช่นกัน สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ จัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกสอง คู่ระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม ซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ ทีมชาติไทยได้ส่งมาโนโพกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอน และธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางตัวเก่งเข้าร่วมงานแถลงข่าว ด้านมาโน่กล่าวว่า ด้วยความที่มีเวลาเตรียมตัวกันแค่สองวัน คงไม่ได้ซ้อมอะไรได้มาก จะเน้นเรื่องวิเคราะห์จากเกมแรก สิ่งที่ไทยทำได้ดี และอะไรที่ต้องทำให้ดีกว่าเดิม สิ่งสำคัญคือสกอร์นำ สองศูนย์ เป็นสกอร์ที่อันตราย ถ้าหากเวียดนามทำประตูได้ ความเชื่อมั่นพวกเขาจะกลับมา ดังนั้นเราจะต้องมีสมาธิห้ามเสียประตู และเล่นแบบที่ทำได้ดีในครึ่งแรกของเกมแรก ถ้าหากทำประตูได้ก็จะได้เปรียบมากยิ่งขึ้น เพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยแฮปปี้กับครึ่งหลังเท่าไหร่ แต่เป็นเพราะแท็กติกตัวเองที่จะเน้น compact เกมมากขึ้น เลยทำให้โดนกดดันอย่างหนักจากเวียดนาม พวกเขามีโอกาสหลายครั้ง ทั้งการยิงชนคานและเสา เท่ากับว่าแผนที่วางไปไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ จะต้องนำมาปรับปรุงในเกมนี้ ในเรื่องของ วี เอ อาร์ ถ้าจะทำให้ฟุตบอลมันมีคุณภาพที่ดีก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องทำในวิธีที่ถูกต้องเหมือนในลีกต่างประเทศทำกัน ส่วนจากเกมแรกที่มีคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนาม ผมคิดว่าต่อให้มี วี เอ อาร์ ผลการตัดสินก็จะออกมาแบบเดิม ไม่ได้ช่วยผลการตัดสินมันเปลี่ยนไป นอกจากนี้ถ้าพูดถึง วี เอ อาร์ ไทยก็ควรจะได้ยิงจุดโทษใหม่ด้วย เพราะผู้รักษาประตูเวียดนามไม่ได้ยืนบนเส้น อย่างไรก็ตาม ไม่อยากให้โฟกัสกับการตัดสินของผู้ตัดสิน เพราะในเกมมีหลายอย่างให้วิเคราะห์มากมาย และมีสมาธิกับเกมจะดีกว่า ผมไม่คิดว่าไทยกับเวียดนาม ใครมีคุณภาพดีกว่ากัน เพราะทั้งสองทีมมีทีมที่ดี ทรัพยากรนักเตะที่ดี และก็มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน ส่วนชนาธิปนั้นเรารู้คุณภาพของเขาเป็นอย่างดี และทำผลงานได้ดีมากๆในเกมแรก เป็นเรื่องดีที่มีเขาอยู่ในทีม และหวังว่าจะทำผลงานได้ดีในเกมนัดที่สอง ซึ่งจะเป็นเกมที่ยาก และจะต้องเล่นเป็นทีมให้ได้ตลอด เก้าสิบ นาที แต่อย่างที่บอกไว้มันเป็นเกมที่อันตราย และต้องมีสมาธิให้ได้ แผนการเล่นของเวียดนาม คิดว่าจะต่างออกไปจากนัดแรก เพราะตอนนี้สกอร์มาเริ่มต้นที่ไทยนำอยู่ สองศูนย์ คิดว่าเวียดนามน่าจะใช้แผนแบบเดียวกันกับในครึ่งหลัง ดันวิงแบ็กขึ้นมาบุกมากขึ้น แล้วขยับเหงียนกวงไฮเข้ามาตรงกลางมากขึ้น ซึ่งทีมไทยก็ต้องมาวิเคราะห์ในแต่ละจุดให้ดี พร้อมกับติวเข้มลูกทีม ให้พร้อมรับมือกับทุกระบบที่เวียดนามจะใช้ นอกจากนี้จะกลับมาเล่นในแบบตัวเองเหมือนเกมครึ่งแรกที่ทำได้ดี ไม่แพ็กเกมรับมากเกินไปแบบในครึ่งหลังแล้ว ด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรก็กล่าวว่า ทุกคนในทีมมีความมั่นใจมากๆแต่ก็เชื่อว่าเกมที่สองจะยากแน่นอนอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าทีมมีคุณภาพที่ดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ สื่อเวียดนามเล่นไม่เลิกตีแผ่บทสัมภาษณ์ประเด็นปาร์คฮังซอที่บอกว่าเข้าใจอารมณ์ทีมชาติไทยที่ไม่เคยชนะเวียดนามมาสี่ปีแล้วเป็นเหตุให้ปะทะคารมกับธีราทรหลังจบเกม จากประเด็นเกมการแข่งขันศึกซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกไทยชนะเวียดนาม สองศูนย์ ซึ่งปาร์คฮังซอหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามออกอาการฉุนเฉียวพยายามจะเข้ามาหาเรื่องธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจนทำให้สตาฟทั้งสองต้องเข้ามาห้ามกันเป็นพัลวัน แต่ก็จบลงไปได้ดีต่างคนต่างแยกย้าย ทว่าล่าสุดสื่อเวียดนามได้เผยบทสัมภาษณ์ปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่บอกว่า เรารู้ว่าเวียดนามแพ้ สองศูนย์ นี่ไม่ใช่งานง่ายสำหรับนัดที่สองแต่เวียดนามจะพยายามอย่างเต็มที่ผมขอให้ผู้เล่นทำหน้าที่ในสนามให้ดีไม่ต้องรีบร้อนและต้องใจเย็น ส่วนประเด็นการปะทะคารมกับธีราทรปาร์คฮังซอเปิดเผยว่า หลังจบเกมทีมไทยเดินผ่านทีมเราไปผมแค่บอกเขาว่าอย่าทำแบบนี้อีกผมเข้าใจอารมณ์ของพวกเขาสี่ปีแล้วที่พวกเขาไม่ชนะเราเลย ถ้าเป็นผู้เล่นของผมผมจะไม่สอนให้เขาทำแบบนั้น มาดามแป้งสั่งนักเตะช้างศึกห้ามประมาทเวียดนามเด็ดขาดแม้ตุนสกอร์ สองศูนย์ เชื่อคู่ต่อสู้เดินหน้าบุกแหลกบู๊ยิบตาลั่นเป้าทีมชาติไทยจะคว้าชัยชนะให้ได้กราบขอกำลังใจผู้เล่นคนที่สิบสองเพราะทุกเสียงเชียร์คือพลังที่ดังกึกก้องอยู่ในหัวใจผู้เล่นไทย หลังจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้เดินทางไปชมการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายของทัพช้างศึกก่อนลงสนามเกมนัดที่สองในรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับเวียดนามหลังจากตุนสกอร์ไว้จากเกมนัดแรก สองศูนย์ ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำให้สัมภาษณ์ว่า พรุ่งนี้เราจะต้องไม่ประมาทและจะต้องเล่นให้รัดกุมที่สุดแม้เกมแรกเราจะทำได้ดีกว่าแต่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เล่นกันแรงทำให้นักเตะทีมเราเจ็บ สองสาม คนต้องรอเช็คความฟิตน้องๆอีกครั้ง ทุกคนรู้ดีเวียดนามจะต้องสู้ยิบตาเพื่อคว้าชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงให้ได้แต่ทีมเราก็ตั้งเป้าคว้าชัยชนะเช่นกัน เกมนี้จึงเป็นเกมสำคัญ พวกเราจะทำให้เต็มที่แม้จะต้องเล่นท่ามกลางความกดดันแต่ทุกคนมาด้วยใจและต้องการผงาดเป็นเจ้าอาเซียน สุดท้ายขอกราบขอกำลังใจจากผู้เล่นคนที่สิบสองทุกคนเพราะพลังใจและเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่มาเชียร์ในสนามรวมทั้งอยู่ที่ไทยจะดังกึกก้องในหัวใจนักฟุตบอลสตาฟและรวมถึงแป้งให้มีกำลังใจสู้กับอุปสรรคและนำความสุขกลับมาให้ทุกคน ปาร์คฮังซอ เฮดโค้ชเวียดนามบอกยังจับทางช้างศึกไม่ถูกและไม่รู้ว่าไทยจะมาแนวไหนแต่สำหรับเวียดนามเปิดเกมบุกแน่นอนส่วนจะจัดตัวแบบไหนไปดูในสนาม ปาร์คฮังซอกุนซือของทีมชาติเวียดนามกล่าวว่าเกมนี้ไม่ง่ายเลยแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดขอให้นักเตะในทีมทำผลงานออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดเล่นตามหน้าที่ตัวเองแต่ต้องเล่นแบบใจเย็นไม่รีบร้อนมันจะเป็นเกมที่สวยงามและไม่มีอะไรจะต้องมาเสียใจย้อนหลัง ส่วนกรณีที่ตนพยายามเดินไปหาเรื่องนักเตะไทยปาร์คเผยว่าตนไม่ได้ต้องการไปหาเรื่องธีราทรแต่ว่าทีมไทยเดินผ่านจึงเข้าไปบอกว่าไม่ควรทำท่าแบบนั้นใส่ทีมของตน แน่นอนว่าเข้าใจอารมณ์ของคนไทยเป็นอย่างดีเพราะไม่ชนะเวียดนามมาสี่ปีแล้วดังนั้นจึงมีความสุขมากๆแต่การกระทำแบบนั้นของนักเตะไทยเป็นสิ่งที่ตนจะไม่ให้ลูกทีมทำเด็ดขาด